สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนที่รักทุกคนนะครับ วันนี้คุณครูอนุชาผ้าขาวนะครับ จะมาทำการนะครับ สอนนะครับสื่อการสอนแบบบูรณาการนะครับ วิชาพลศึกษากับวิชาดนตรีนะครับ เป็นการสอนการออกกำลังกายนะครับ เพื่อสุขภาพนะครับ เป็นการสอนบูรณาการนะครับ ก่อนเปิดภาคเรียนนะครับ เราจะบูรณาการวิชาพลศึกษาและดนตรีให้กับนักเรียนนะครับ ได้มีความสุขนะครับ ที่การอยู่กับบ้านนะครับ เมื่อนักเรียนพร้อมแล้วนะครับ เราก็จะไปทำการกายบริหารกันเลยนะครับ
เมาคีดานครับ เมาคีล่าสัตว์ เมาคีล่าสัตว์ ข้าแชคานข้าแชคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัว มันฆ่าควายเมาคีล่าสัตว์ เมาคีล่าสัตว์
ให้นักเรียนออกกำลังกายตามกันไปได้เลยนะครับ
ข้าแชคานข้าแชคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัว มันฆ่าควาย เมาคีดานครับ เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแชคานข้าแชคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัว มันฆ่าควายเมาคีล่าสัตว์ เมาคีล่าสัตว์ ข้าแชคานข้าแชคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด
เป็นการผ่อนคลายความเครียดนะครับ
มันฆ่าวัว มันฆ่าควาย
นักเรียนลุกเต้นได้ตามสบายเลยครับ เฮ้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 เจ้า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 
ดูคลิปจบแล้ว
นะครับ เป็นไงบ้างนะครับ เราจะมีการ เอ็กซ์ไซส์กันอีกสักหนึ่งรอบนะครับ เพื่อที่จะให้นักเรียนนะครับ ได้มีความสุขนะครับ กับการที่จะได้ออกกำลังกายนะครับ จะได้เพื่อผ่อนคลายความเครียดนะครับ ในช่วงที่อยู่บ้านนะครับ สถานการณ์โควิด สองพันสิบเก้า นะครับ
ฆ่า วัวมันฆ่าควายเมากีล่าสัตว์เมากีล่าสัตว์
อีกสักรอบนะครับนักเรียน
ฆ่าแจกคานฆ่าแจกคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัว
ในเมื่อพร้อมแล้วนะครับ เราก็ต้องไปกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับอ่าพร้อมแล้วนะครับโยกย้ายนะครับอ่าบ้า
แจกคานฆ่าแจกคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควายเมากีล่าสัตว์เมากีล่าสัตว์ ฆ่าแจกคานฆ่าแจกคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย
โยกย้ายไปได้ครับนักเรียน เชอะ การออกกำลังกายนะครับเป็นสิ่งที่ดีต่อสุขภาพนะครับ ไม่ทำให้นักเรียน บาดเจ็บได้ และเป็นการผ่อนคลายความเครียด ครูจึงได้ นำดนตรีมาให้นักเรียนนะครับ รีมิกกับท่าทางนะครับ
เมากีดังครับ เมากีล่าสัตว์เมากีล่าสัตว์ ฆ่าแจกคานฆ่าแจกคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควายเมากีล่าสัตว์เมากีล่าสัตว์ ฆ่าแจกคานฆ่าแจกคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย
เชอะเชอะ นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกัน คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีนักเรียนที่รักทุกคนนะครับสวัสดีครับ